I am what I am.
ท่านผู้ชมครับด้วยความเคารพนะครับ ก่อนอื่นพูดถึงสาหร่ายเกลียวทองก่อนเพราะเดี๋ยวจะ <laughs> คงจะยาวแล้วก็จบ ตอนนี้ด้วยอารมณ์ที่อาจจะ control ได้ยากลำบากนิดนึงนะเพราะมันเป็นเรื่องสิทธิแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งอาจจะมาแตะแล้วจะต้องยังไงก็ต้องปรี๊ดแตกกันพอสมควรก็ต้องขอบคุณสาหร่ายเกลียวทองบุญสมฟาร์มนะครับอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่สไปรูรีนาสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวที่มีไฟโตไซยานินนะครับที่ป้องกันหรือว่าเป็นตัวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระเอาละครับมันถึงประเด็นเรื่องของการบวชซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมต้องเรียนตรงๆว่าได้เห็นกับตาเลยแล้วก็หลายปีมาแล้วเนี่ยที่เรารู้สึกอึดอัดกับเรื่องราวของวัดพระธรรมกายต้องขอแสดงความ เขาเรียกอะไรดีล่ะ ขอแสดงความ ขอโทษก่อนล่วงหน้าสำหรับผู้ที่เป็นศิษย์คำธรรมกายนะครับแต่อยากจะขอให้ท่านเนี่ยในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยทำใจให้กว้างๆในเมื่อเราเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วมนุษย์เนี่ยมีความหลากหลายมากนะครับมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีทั้งเพศที่3มีทั้งกระเทยมีทั้งสตรีข้ามเพศมีทั้งอะไรก็ไม่รู้ที่เขากล่าวกันมาเนี่ย แต่แน่นอนที่สุดก็คือสังคมเราเนี่ยคงต้องการเห็นคนเป็นคนดีแล้วแม้กระทั่งศาสนาเองเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แล้วก็มีเรื่องราวการสั่งสอนสอนต้องการที่ให้คนเนี่ยเป็นคนดีมีศีลธรรมถูกไหมฮะ ทีนี้กรณีของการจะบวชพระเนี่ยผมไม่ได้ขัดข้องหรอกครับที่ท่านจะบวชพระในช่วงฤดูร้อนฤดูหนาวใดๆก็ตามเนี่ยจำนวนจะเป็นหมื่นเป็นแสนก็อนุโมทนาสาธุเพราะเป็นเรื่องดีและผมเห็นด้วยใจบริสุทธิ์แล้วเป็นเรื่องดี แต่มีประเด็นซึ่งผมไม่เห็นด้วยเลยกับทางวัดพระธรรมกายแล้วเคยทำเรื่อง มีการโทรศัพท์ไปเมื่อหลายปีก่อนแล้วกรณีที่บอกว่าต้องมีการตรวจเลือดนั่นน่ะก็เรื่องหนึ่งละตรวจเลือดหาเชื้อ HIV ซึ่งผมเห็นว่าการไปบวชในช่วงฤดูร้อนฤดูเดียวเนี่ยหรือไปบวชช่วงระยะหนึ่งเนี่ยหรือจะบวชยาวๆนานๆก็ตามเนี่ย คนที่ HIV บวกหรือว่ามีเลือด HIV หรือว่าติดเชื้อเอดส์มาเนี่ย เขาก็ไม่ได้เป็นผู้ป่วยนะครับแล้วก็การไปบวชก็คือไม่ได้ไปมีความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นทางเพศเพราะว่าเป็นสมณเพศก็คือลดเลิกละเรื่องเพศอยู่แล้วการปฏิบัติต่างๆนานาก็ดูแล้วเหมือนกับเคร่งครัดเข้มงวดดังนั้นก็ไม่น่าที่จะต้องไปนั่งเลือกที่รักมักที่ชัง ผู้ที่เขาติดเชื้อ HIV นะให้เขาไปบวชเนี่ยมันยิ่งดีทำให้ภูมิคุ้มกันเขาสูงทำให้ชีวิตเขาอาจจะราบรื่นเดินหน้าได้อย่างเป็นปกติ แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลของทางศาสนาเป็นบุญเป็นกุศลของทางวัดด้วยซ้ำไป แต่เรื่องนั้นก็ยังไม่อยากจะพูดมากในวันนี้นะฮะแต่เอาเป็นว่า เขาก็ยังมีเรื่องของโรคร้ายแรงอะไรซึ่งเอาโรคติดต่อแล้วเขาเข้าใจได้แต่โรคเอดส์ต้องบอกก่อนนะว่า ไม่ได้เป็น airborne disease ก็คือไม่ได้ติดต่อกันจากการอยู่ร่วมกันธรรมดามันต้องไปมีเพศสัมพันธ์ซึ่งการบวชก็คงไม่มีเพศสัมพันธ์ใช่หรือไม่ครับทีนี้ประเด็นที่อยากจะคุยก็คือผมได้ดูรายการทีวีนะทางช่อง The Nation แล้วก็มีหลวงพี่ท่านหนึ่งเนี่ยออกมาพูดเลยล่ะว่า ผู้ที่จะบวชในคราวนี้นะฮะก็คงจะทุกปีนั่นแหละเน้นเหลือเกินว่าต้องเป็นชายแท้ คำว่าชายแท้เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าท่านกำลังเลือกปฏิบัติ ผมอยากจะขอแนะนำว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายมาตามกติกาแล้วเนี่ยแล้วบุคลิกเนี่ยมีคัมภีรภาพมีบุคลิกที่ เขาเรียกว่าสำรวมเหมาะสม ผมว่าท่านต้องเปิดโอกาสให้เขาบวช ไม่ต้องไปซักไซ้ไต่ถามว่าคุณเนี่ยเวลานึกจินตนาการเนี่ยคุณชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายหรือชอบสองเพศอะไรอย่างนี้ไม่ต้องถามเลยเพราะว่าเขาจะมาบวชเนี่ยเขาคงจะต้องละเลิกลดเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วก็เห็นว่ามีการทำวัดเวลาไหนตื่นขึ้นมาทำกิจกรรมช่วยเหลือทางวัดอย่างไรเข้านอนกี่โมงกี่ยามก็บรรจุไว้เรียบร้อยแล้วก็ดูเหมือนว่าคนที่จะตั้งใจจะไปบวชเนี่ยแน่นอนเขาไปบวชระยะอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาต้องตั้งใจมากและแน่นอนที่สุดถ้าเกิดมีความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย พระผู้ชายหรือพระเกย์ก็ตามถ้ามีความผิดพลาดเนี่ยท่านก็ต้องสึกอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องดูพฤติกรรมของคนเป็นหลักไม่ใช่ดูเรื่องสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาเป็นหลัก ดังนั้นผมจึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง และวันนี้เนี่ยผมได้โทรศัพท์ไปหาสื่อมวลชนอย่างน้อยก็ 2-3 ท่านแล้วล่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าเรื่องนี้ผมอาจจะต้องทำเรื่องไปฟ้องมหาเถรสมาคมหรือร้องเรียนไปยังมหาเถรสมาคมว่า กรณีแบบนี้เนี่ย ให้ออกมาพูดอย่างนี้ได้อย่างไรมันทำให้คนกับศาสนาเนี่ยเหมือนแยกจากกันเลย เหมือนว่าถ้าศาสนาพุทธเนี่ยนะฮะถ้าเป็นคนหลากหลายทางเพศหรือเป็นชายชอบชายถึงแม้จะมีบุคลิกที่สำรวมเหมาะสมทุกอย่างมีความตั้งใจอยากจะ ไปทำบุญทำกุศลในการบวชเนี่ยก็ถูกเขาเรียกว่าจะกำจัดออกไปเลยโดยสิ้นเชิง อย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นประชาธิปไตยมันจะเป็นประเทศที่ เจริญรุ่งเรืองเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกได้อย่างไร จะบอกเป็นศาสนาพุทธศาสนาที่จะยิ่งใหญ่ปักธงที่นี่จะเป็นได้อย่างไรในเมื่อกติกามันยังเป็นการริดรอนสิทธิ์เป็นการรังเกียจเดียดฉันซึ่งมันไม่สมควรเลยเอาทีนี้เลือกข้างอย่างเกย์นทีหรือ TAKE SIDE By เกย์นทีเนี่ย ผมอยากจะเรียนว่า เลือกระหว่างซึ่งผมก็พูดเกริ่นไปแล้วเลือกระหว่างว่าท่านไม่ต้องบอกท่านก็แค่บอกว่าเป็นชายไทยนะครับอายุอะไรก็แล้วแต่ท่านจะกำหนดนะแต่จริงๆก็ไม่ควรกำหนดนะ เป็นชายไทยที่มีบุคลิกภาพและมี คุณสมบัติที่ดูแล้วสำรวมกับที่ท่านบอกว่าเป็นชายแท้เนี่ย คือเป็นชายแท้ในความหมายก็คือคงเป็นชายชอบผู้หญิงอะ ท่านจะเป็นชายชอบชายไม่ได้เลย อันเนี้ยผมจะเลือกด้านไหนก็แน่นอนผมเลือกด้านนี้ ผมไม่เห็นด้วยเลยที่ท่านจะบอกว่าต้องเป็นชายแท้นั่นหมายถึงชายที่มีจิตใจที่จะต้องชอบผู้หญิงอยากมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเพราะเวลามาบวชเนี่ยก็ไม่ต้องคุยเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ต้องยุ่งอยู่แล้วท่านต้องลดเลิกละสมณเพศก็คือไม่ติดยึดไม่ยึดถือเรื่องนี้ คือทำตัวเป็นสะอาดบริสุทธิ์ทางด้านเพศ นะครับไม่ว่าท่านจะบวชแค่ ฤดูร้อนเดียวหรือจะบวชไป 10-20 ปีต่อเนื่องเชื่อมโยงท่านก็จะต้องไม่มีพฤติกรรมในเรื่องแปดเปื้อนในกามโรกี ดังนั้นไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องระบุไปเลยว่าจะต้องเป็นชาย 100% แต่ผมคิดว่าเป็นสุภาพบุรุษคำว่าสุภาพบุรุษก็อาจจะยัง ผมว่าอาจจะใช้ได้ในกรณีนี้นะ ก็คือเป็นคนสุภาพอ่ะ คือเป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพชนอ่ะหรือแม้กระทั่งเป็นสุภาพบุรุษผมก็ยังว่าก็ใช้ได้นะเพราะมันไม่ได้หมายถึงจะต้องเป็นชายแท้ นะเป็นสุภาพชนเป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพชน หรือ ผมเองผมก็มองว่าผมก็เป็นสุภาพบุรุษนะผมเวลาลูก ให้ผู้หญิงนั่งหรือดูแลข้ามถนนอะไรต่างๆผมก็ทำหน้าที่เป็นสุภาพบุรุษแต่ถ้าถามว่ารสนิยมทางเพศคือผมชอบชาย หรือว่าถ้าถามว่าอัตลักษณ์ทางเพศก็คือเป็นชายรักชาย ซึ่งไม่ใช่ชายแท้ที่ท่านจะไม่ให้ผมบวชอย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นเรื่องที่ผมเลือกในวันนี้เนี่ยก็ขอเลือกว่า ขอเลือกไม่ให้ใช้คำว่าชายแท้ที่จะอนุญาตให้มาบวชได้ ขอให้เป็นผู้ชายที่มีความเป็นสุภาพชน เป็นคนสุภาพมีความสำรวมก็บวชได้แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวผมยังตกใจเลยผู้สื่อข่าวของ กลุ่มค่ายเครือเนชั่นนะฮะคมชัดลึกยังบอกเลยบอกว่าเอ๊ะผมว่าจริงๆแล้วตุ๊ดเอยอะไรเอยกระเทยเนี่ยที่เขายังไม่ได้แปลงเพศเนี่ยเขาน่าจะให้เขาบวชได้ด้วยนะแต่เขาบวชเข้าไปแล้วเขาสำรวมก็เป็นอันว่า ทุกอย่างก็เรียบร้อยเผลอๆก็จะได้คนที่เป็น นักบุญเป็นคนที่สืบศาสนาที่มีคุณภาพอย่างเช่นที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย พระที่มีชื่อเสียงจำนวนมากเนี่ย ท่านก็ต้องยอมรับว่าเป็นพระที่เป็นคนเพศที่3ทั้งสิ้น ไม่งั้นศาสนาจะจรรโลงมาได้อย่างไรณปัจจุบันถึงบัดนี้และผมก็ไม่อยากเห็นเมืองไทยเป็นเมืองใจคับใจแคบ และวัดพระธรรมกายด้วยความเคารพนะฮะ ผมอยากจะเรียนว่าทางวัดเนี่ยเจริญเติบโตมากแต่ในเรื่องนี้เนี่ยขอโปรดท่านนำไปพิจารณาอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อได้เห็นแก่ประโยชน์ของพระพุทธศาสนา เพราะว่าการให้คนบวชนั้นเนี่ยเราต้องให้คนทุกคนที่มีคุณสมบัติที่สามารถเข้าบวชได้บวชให้ได้ และพวกเราที่เป็นคนหลากหลายทางเพศเนี่ย ผมคิดว่าก็มีคุณภาพพอที่จะนำศาสนาทำนุบำรุงศาสนาและเป็นผู้ที่นำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาอบรมบ่มสอนให้กับคนต่อๆไปในรุ่นต่อๆไปเนี่ยให้ศาสนาจรรโลงนานยิ่งขึ้นแล้วก็ผู้คนในเมืองก็เป็นพุทธศาสนิกชนที่มีคุณภาพด้วยเช่นกัน เอาละครับพักสักครู่เดียวใกล้เกณฑ์ทหารแล้วเดี๋ยวต้องอดไม่ได้จะต้องพูดเรื่องเกณฑ์ทหารซึ่งเรื่องนี้ก็มีความสำคัญไม่น้อยพักสักครู่เดียวครับ